สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้มาพบกันในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเนาะสำหรับมื้อนี้ผมก็สินำสูตร หลักสิบล่างมาให้ เอฟ ซี รับชมสำหรับงวดที่ผ่านมาก็สูตรใหม่หลุดครับเนาะสูตรใหม่หลุดเนี่ยครับสูตรใหม่ อ่าทั้งสามสูตร หลุดหมดเลย เอฟ ซี เพราะว่าเขามาเบิ่นแล้วเนาะ สูตรที่มาก็คือเป็นสูตรข้างบนนี้สองสูตร เอามาตามเบิ่งสองสูตรนี้แล้วก็มีสูตรใหม่มาเพิ่มเติม อีก สองสูตรเป็นสี่สูตร เอฟ ซี สำหรับวันนี้ มาชน งวดที่ผ่านมา ครับ เลขเจ็ดมาครับตัวที่ ชนแค่สองสูตรสูตรเก่า เท่านั้น เพราะว่าเลขกลางออกเจ็ดเจ็ดออกเบิ้ลครับเนาะครับ ก็มา สองสูตร สามสูตรนี่หลุดพักงานแล้วครับ ตามนี้เลยก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากว่าคำเตือนแล้วเราก็จะมาเบิ่ง สำหรับสำหรับงวดที่ผ่านถ้าถ้าผมออกสองสูตร ถ้าผมชนสองสูตรมันก็จะได้ ตัวชน อ่าสองสูตรก็จะได้ห้าตัวสี่สามสี่ห้าหกเจ็ดครับเนาะครับ ผมก็เลยหาสูตรเพื่อจะมาชนครับเนาะเพื่อจะมาชนเอาตัวเลขที่น้อยลง เอาละ อย่างน้อยก็ได้สักสามตัวสี่ตัวให้น้อยลงกว่าที่ได้ห้าตัวหรือว่าหกตัวเอาละครับ อ่า แต่ว่าตัวที่ชน กับสูตรใหม่บ่มีเลขเจ็ดเลยนะสูตร มาเพิ่มเติมใหม่บ่มีเลขเจ็ดก็เลย อ่าหลักสิบก็เลย บ่ผ่านตัวชนครับแต่ว่าสูตรนี้ผ่านสองสูตรนี้ผ่าน สองสูตรนี้เป็นสูตรเก่าแล้ว ครับตามนี้เลยที่เฮาสิมา ชมมาเข้าชนสูตรใหม่งวดนี้สิผ่านบ่ ชนสูตรใหม่อีกหาสูตรใหม่มา ชนเขาอีกเพราะว่า เฮามาหาความชัดเจนแล้วเนาะ ตามนี้เลยที่ เฮามาเริ่มต้นสูตร เราสูตรนี้ก็มีเข้ามีหลุดบ้างครับมีเข้ามีหลุดเอ่อมีหลุดสองครั้งฝั่งนี้ แต่ก็มีการเดิน ก็หลาย ครั้งอยู่อ่าครับ ขามา ฟังนี่ครับละงวดที่ผ่านมานี่ขามาฟังนี่ เลขที่ออกเจ็ดเจ็ด หลักหน่วย เลขเจ็ดนะครับ อ่าหลักสิบครับละ หลักสิบล่างนะ แต่เขามาบนอ่าเขามาทั้งสิบหน่วย เลขเจ็ด ครับ ตามนี้เลยแล้วละ งวดต่อไปเป็นงวดที่ยี่สิบเอ็ดอ่าเท่ากับว่ายี่สิบงวดหลุดสองงวดอ่านะครับสถิติรวมสถิติด้วยลงช่องจริงด้วยนะเนาะ วันนี้จะได้ตัวใดเข้ามาบ้าง สูตรนี้เป็นสูตรหกตัวมีค่า x ตัวแรกบวกสอง วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้งบวกหลักร้อย ของรางวัลที่หนึ่งสองครั้งบวกเก้าคงที่ แสนสองครั้งก็คือเลขแปด แปดแปด ก็หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่ง ก็คือเลขเก้า เก้าเก้า นะครับ แล้วก็บวกเก้าคงที่ ก็จะ แปดบวกแปดเป็นสิบหกได้หก หก บวกเก้าเป็น สิบห้าได้ห้า ห้า บวกเก้าเป็นสิบสี่ได้สี่ สี่บวกเก้าเป็น สิบสามได้สามเป็นตัวแรก สามบวกสองคงที่ครับบวกค่า x ที่สองเป็นห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับตามนี้เลยครับละ ก็จะได้สามห้าหกเจ็ดแปดเก้า หลักสิบล่างตัวไหนจะมาครับ สูตรเก่าอ่ะที่เดินมาหลายงวดแล้วเนาะครับหลังจากรุด หลังจากรุดอ่ะกระดาษหลังกระดาษแผ่นนี้เนาะ เขาเริ่มเดิน เขารุดงวดที่ออกสองหก หนึ่งสองสามสี่อ่ะแล้วก็ ห้าเนี่ยเดินมาแล้วหางวดหลังจากที่รุดแล้วเนาะ งวดนี้อัน ที่เดินต่อหรือไม่ครับสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้า มาบงสูตรที่สองที่กอดข้อกันเขามา อ่ะตัวนี้ก็เป็นสูตรเก่ากันนี่สิ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่า สูตรนี้ก็เดินดีกันนะครับแต่ว่าก็สถิติ อ่าสถิติแปดงวด นำลง อ่างวดสองงวดแรกพันแล้วก็มารุดงวดที่ออกสองหก นะ รุดงวดที่ออกสองหก คือกันอ่ะรุดงวดเดียวกันครับสูตรแรก แต่ก็มาเดินต่ออย่างที่ งวดที่ออกหาศูนย์ ครับเดินมาพร้อมกันครับผ่านพร้อมกันเลย อ่ะ หางวดคือกัน หลังจากหลุด งวดที่ผ่านมาเลขที่ออก เจ็ดเจ็ด หลักสิบล่างเลขเจ็ด นี่ครับ ผ่าน นี่ผมก็เริ่มขีด ผ่านนะใช้เครื่องหมายผ่าน งวดต่อไปเป็นงวดที่สิบแปดอ่ะนะครับ สูตรนี้สิบแปดงวด อ่ะสิบเจ็ดงวดหลุด หลุดหนึ่งงวดอ่ะ ตามนี้เลย วันนี้จะได้ตัวใดครับละ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่ หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้งบวกหลักสิบ ของรางวัลที่หนึ่งสองครั้งอ่ะตามนี้เลยละ ตำแหน่ง หลักหมื่น เลขเจ็ดเหมือนเดิมนะครับเจ็ดเจ็ด แล้วก็หลักสิบ ของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขเจ็ด เจ็ดเจ็ด นี่ครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ได้สี่ สี่บวกเจ็ด เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด ได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามสี่ ครับ ตัวไหนจะมาครับตัวไหนจะมา ตามนี้เลยแล้วเขาเดินสังเกตเบื้องสูตรนี้นะ หนึ่งสองสาม จะเดินต่อไหมแล้วแล้วก็ เพราะว่าเขามักเดินตรงนี้แต่ว่ากับว่าเนี่ยอ่ะบางครั้งก็เดินตรงนี้กระโดดมาฟังนี่ก็มีอ่ะ ตามนี้เลยพี่ แปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม ตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรใหม่ สูตรใหม่ เดินมาแล้วอ่าสิบงวด สูตรนี้เดินมาแล้วสิบงวด เป็นสูตรห้าตัวสูตรนี้ไม่มีค่า x ใดๆนะครับไม่มีค่า x ใดๆ งวดแรกเริ่มเดินตั้งงวดที่ออกแปดเจ็ดอ่ะ หลักสิบล่างก็คือเลขแปด งวดที่สองสองศูนย์ หลักสิบล่างก็คือเลขสอง งวดต่อมาออกศูนย์หกหลักสิบล่างก็คือเลขศูนย์ งวดต่อมา ออกเก้าหนึ่งอ่ะหลักสิบล่างก็คือเลขเก้า งวดต่อมาออกสองหกอ่ะหลักสิบล่างคือเลขสอง งวดต่อมา ออก ห้าศูนย์หลักสิบล่างก็คือเลขห้า งวดต่อมา ออกหกสาม หลักสิบล่างเลขหก งวดต่อมา ออกสามหนึ่ง เลขสามคือหลักสิบ งวดต่อมาออกห้าแปด หลักสิบล่างก็คือเลขห้า งวดล่าสุด เลขเจ็ด ออกเจ็ดเจ็ด จะมาไหมเอาละ จะเดินต่อไหม ลงเป็นงวดแรก ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับ สถิติสิบงวดอ่ะสิบงวด ขอทาสีแป๊บหนึ่งครับที่ ทาสีนิดนึง ครับ ชอบทาสีสวยงามดีนะครับชัดเจนนะครับสีแดงๆฝั่งนี้สีเขียว ฝั่งเด่นจะเป็นสีเขียว ครับตามนี้เลยแล้วละ วิธีคำนวณอ่ะสูตรนี้เขาจะใส่หลักสิบล่างบวกหลัก ร้อยเลขบนครั้งที่สี่บวกหลักสิบ เลขบนครั้งที่สี่บวกหลักหน่วยเลขบนครั้งที่สี่ยกมาทั้งสามหลักเลยครั้งที่สี่ หลักสิบล่างก็คือเลขเจ็ดเนี่ยเลขเจ็ด ยกมาก่อนแล้ว แล้วก็เลขบนครั้งที่สี่มาไปเลยเนี่ยหกศูนย์หกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้าเนี่ย เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามได้สาม สาม บวกห้าเป็นแปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง จะมาให้เห็นหรือไม่ครับจะมาให้เห็นหรือไม่ ตามนี้เลยแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เป็นสูตรใหม่เพิ่งนำลงที่ เข้ามาบางสูตร ที่สี่ ที่สี่นี่เป็นสูตรที่โสกัน เดินมาสิบงวดด้วยกัน งวดแรกเริ่มเดินงวดที่ออกแปดเจ็ด นะครับ เลขแปด งวดต่อมาอ่าเลขสองหลักสิบอ่ะตรงนี้คำนวณเอาไว้เรียบร้อยแล้ว งวดต่อมาหลักสิบเลขศูนย์ งวดต่อมาเลขเก้า ตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ งวดต่อมาเลขสอง งวดต่อมาเลขห้า งวดต่อมาเลขหก งวดต่อมาเลขสาม งวดต่อมาเลขห้า งวดล่าสุดคือเลขเจ็ด ครับจะมาไหมเอาละ จะมาให้เห็นหรือไม่ครับ ลงครั้งแรก เดินต่อเป็นงวดที่สิบเอ็ด ทาสี เหมือนเดิมครับ แบบเดียว ทำเวลาไปด้วยนะครับครับ ขอให้เดินต่อ ขอให้มาที่ตัวชนเนาะ เมื่อที่แล้วหลักหน่วยมาแต่หลักสิบ ตัวชน ไม่มา มาตัวที่ไม่ชนครับเนาะ ตามนี้เลย วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สองบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สองบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สามได้เท่าไหร่ก็มาเดินมาสองตัวที่สอง บวกค่า x ที่สองแล้วก็ได้สามตัวหลัง ตามนี้เลยครับ ร้อยและหน่วยครั้งที่สอง คือห้ากับสอง ห้ากับสองแล้วก็สิบครั้งที่สามก็คือเลขแปด อ่าบวก ห้า ห้าบวกสอง ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าได้ห้า ห้าแล้วก็หก พอได้หก หกไปบวกสอง อ่ะ หกบวกสองเป็นแปด ก็จะได้ แปด เก้าศูนย์อ่ะตัวไหนจะมาแล้ว ตามนี้เลยสิ ถ้าใครชอบก็พิจารณาถ้าไม่ชอบก็ผ่าน ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ ตามนี้เลยเอามาเบิ่ง ทุกๆสูตรที่ผมได้นำลงมานี้ครับ ถ้าผู้ใด คิดว่าเฉพาะสูตรเก่าที่ผ่านเท่ากับมาเบิ่งแต่ผมจะทวนสูตรเก่าให้เบิ่งก่อนอ่ะ สองสูตรที่เดิน มากกว่านี้เดินดีนะครับตัวแรก เลขสาม ชนนะครับ แล้วก็ เลขแปดกับเก้า แปดกับเก้าครับ เฉพาะสูตรเก่าครับ ก็จะชนกันที่ อ่า แปดเก้าครับแปดกับเก้าแล้วก็ มีเลขสามที่ชนกันนอกนั้นก็ไม่ชนกันครับ ก็จะได้ตัวเลขสามตัวแค่แปดเก้าและสาม เอฟ ซี เดี๋ยวเข้ามาชนสองสูตรนี้ใส่อ่ะ ก็จะมี เลขแปดเก้า เนี่ย จะมาไหมแปดเก้าเนี่ย เพราะว่าแปดเก้าก็ยังชนที่สองสูตรนี้สูตรใหม่ก็มาชนอีกแล้วก็จะมีมาเพิ่มอีกเป็นเลขศูนย์ เอฟ ซี เนี่ย ศูนย์ก็ชนสามสูตร ยังไง เอฟ ซี นะครับ ก็จะได้ อ่า แปดเก้าศูนย์แต่ผมจะเพิ่มเลขสามเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่ากันเอาไว้ก่อนเผื่อเผื่อแปดเก้าศูนย์ไม่มาถ้าเกิดสองศูนย์นี้เขาเดินเหมือนเดิมถ้าเกิด อ่าเลขสามมานะครับ ถ้าสองสูตรเขาชน กันแล้วเขามาเหมือนเหมือนงวดที่แล้วเนาะเราก็จะได้ตัวชนที่ อ่า แปดเก้าและสาม อ่าตัวที่เขาชนกันเฉพาะสองสูตรเก่านี้เอาละเราก็จะเพิ่มมาเลขสามมาอีก ก็จะได้ แปดเก้าศูนย์สาม แปด เก้า ศูนย์และสาม ตามนี้เลย เอฟ ซี สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พ่อหน่อยครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี รับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางแล้วนะนี่ครับย้ำว่าเป็นแค่ แนวทางเท่านั้นนะเดี๋ยว เมื่อต่อไปก็สิมีเลขวิ่งแล้วก็เลขเด่นให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาแล้วนะ สำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ